TopMent Thailand สวัสดีค่ะ ผัดไทยคือหนึ่งในเมนูขึ้นชื่อที่ทำให้ชาวต่างชาติรู้จักและอยากมาเที่ยวเมืองไทย และก็ยังเป็นหนึ่งในเมนูที่เว็บไซต์ชื่อดังของต่างชาติจัดให้ติดอยู่ในท็อป ยี่สิบ ของอาหารจานอร่อยจากทั่วโลกมาโดยตลอด และเพื่อเป็นการยืนยันถึงความโด่งดังของผัดไทย คลิปนี้ไอ้ขอพาทุกคนไปฟังคอมเมนต์ของผู้ใช้งาน YouTube จากทั่วโลกพูดถึงผัดไทยกันนะคะ โดยเป็นคอมเมนต์หลังจากที่พวกเขาได้ดูคลิปการทำผัดไทยจากร้านขายผัดไทยเก่าแก่ร้านหนึ่งแถวๆเยาวราช ซึ่งในคลิปต้นฉบับนั้น เขาได้ถ่ายตั้งแต่เริ่มตั้งร้าน จัดร้าน ไปจนถึงตอนที่ได้ผัดไทยใส่จานพร้อมกินกันเลยนะคะ และก็ไม่น่าเชื่อว่าแค่ผัดไทยธรรมดาธรรมดาในสายตาของเรานั้น กลับมีชาวต่างชาติเข้ามารับชมคลิปนี้กันแล้วมากกว่า สอง ล้านวิว และสำหรับเพื่อนๆที่อยากรับชมคลิปต้นฉบับ แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะและเช่นเคย แอดก็ได้รวบรวมความคิดเห็นของชาว YouTube จากทั่วโลกที่ได้ชมคลิปนี้มาเล่าสู่กันฟังแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ ดูแล้วรักเลย สถานที่ดูถูกสุขาลักษณะ ความสะอาดของเธอแสดงให้เห็นว่าเธอให้เกียรติคนที่มากินอาหารของเธอเป็นอย่างมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันชอบความสดของส่วนผสม แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือ ความสะอาดในร้านของเธอ ซึ่งฉันหมายความว่ากล้องไม่ได้โกหกเรากล้องสามารถจับภาพให้เห็นสิ่งสกปรก จนถึงในรายละเอียดที่เล็กที่สุดได้ และพื้นที่ทำงานของเธอก็สะอาดบริสุทธิ์มาก ฉันเบื่อที่จะต้องไปลองร้านริมถนนแบบนั้นแล้ว แต่ฉันจะไปกินผัดไทยที่ร้านนี้แน่นอน ถ้าฉันได้มาเที่ยวที่เมืองไทย ความคิดเห็นต่อมานะคะ บอกได้เลยว่าถ้าดูจากการเตรียมอาหารแล้ว เธอทำอาหารด้วยความรักอย่างแน่นอน และรสชาติของมันจะต้องวิเศษที่สุดอีกด้วย ความคิดเห็นต่อมานะคะผมนี่อยากจะย้ายมาอยู่ที่ประเทศไทย ก็เพราะอาหารของพวกเขานี่แหละ หน้าตาของมันดูดี ดูน่ากินมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ น่าทึ่งมาก มันเป็นเมนูอาหารที่มีส่วนผสมเพื่อสุขภาพอยู่เต็มไปหมด และมันก็น่าเศร้ามากๆ ที่สหรัฐอเมริกาไม่มีอาหารข้างทางดีๆแบบนี้ พวกเขาขายแต่อาหารขยะเต็มไปหมด ความคิดเห็นต่อมานะคะ ทำเอาฉันน้ำลายสอเลยนะ ดูแล้วหิวเลย มันเป็นอาหารที่ยอดเยี่ยมมากความคิดเห็นต่อมานะคะ ถ้าให้ผมจ่าย สามสิบ เหรียญสหรัฐ เพื่อได้กินอาหารจานนี้ ผมก็ยินดีจ่ายด้วยความเต็มใจเลยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ประเทศไทย คือประเทศที่ฉันไม่เคยรู้สึกเบื่อ ที่จะต้องกลับไปซ้ำแล้วซ้ำอีก เพราะอาหารของพวกเขานั้นอร่อยมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ มันคืออาหารที่ฉันเคยกินในประเทศไทย และมันคืออาหารที่ดีที่สุด เท่าที่ฉันเคยลิ้มลองมาเลยนะ และราคาก็ยังถูกสุดๆอีกด้วยประเทศไทยเป็นประเทศที่สวยงาม น่าอัศจรรย์จริงๆ และถ้าคุณจะไปที่นั่น คุณควรจะต้องเรียนรู้ถึงสิ่งที่ควรทำ และไม่ควรทำเอาไว้ล่วงหน้าบ้างด้วยนะ เพราะมันคือสิ่งที่สำคัญสำหรับคุณเมื่อคุณไปอยู่ที่นั่น ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมเคยมาเมืองไทยแล้ว และกล้ายืนยันเลยว่าสตรีทฟู้ดของพวกเขานั้นทำออกมาด้วยความรักจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันชอบของสดที่เธอเตรียมมา สถานที่ก็ดูสะอาด ทั้งๆที่เป็นเพียงแค่ร้านอาหารริมทาง ซึ่งฉันเดาว่าเธอน่าจะทำความสะอาดสถานที่ของเธอทุกวัน ฉันเองก็ยังไม่เคยกินผัดไทยมาก่อนเลยนะ และตอนนี้ฉันก็อยากจะลองกินมันบ้างแล้วสิ ดูมันน่าอร่อยจังเลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันชอบผัดไทย เพราะว่ามันอร่อยมาก แต่ฉันก็ไม่เคยเห็นผัดไทยห่อไข่แบบนี้มาก่อนเลยนะ ฉันเคยเห็นแต่ใส่ไข่ผัดกับเส้นหมี่ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันชอบดูการจัดเตรียมเครื่องปรุงสำหรับทำอาหารแบบนี้ มันทำให้อาหารดูน่ากิน น่าอร่อยมากยิ่งขึ้นไปอีก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมชอบเที่ยว ชอบกินอาหารในประเทศไทย ผมรักอาหารไทย อาหารไทยมีความหลากหลายอย่างไม่น่าเชื่อ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ทุกอย่างดูดีไปหมด ขอไปกินด้วยคนได้ไหมเนี่ย ฉันนี่สนุกไปกับการได้ดูการทำอาหารของเธอจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ตอนแรกดูเหมือนว่ามันเป็นอาหารที่ไม่ค่อยจะมีประโยชน์เลยนะ แต่หลังจากที่เธอใส่ไข่ลงไป มันก็กลายเป็นอาหารชั้นดีขึ้นมาทันที ถ้าฉันอยู่ที่นั่น ฉันจะไปกินทุกวันเลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ถ้าเธอย้ายมาขายที่อเมริกา ฉันจะขอเป็นแฟนคลับอันดับหนึ่งของเธอเลยจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ เมนูนี้ดีต่อสุขภาพและถูกสุขอนามัย คุณยายคือสุดยอดเชฟเลยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันบอกได้เลยว่าตลอดชีวิตที่เหลือของฉัน ฉันสามารถกินมันได้ทุกวันโดยที่ไม่รู้จักคำว่าเบื่อ ความคิดเห็นต่อมานะคะ มันดูน่าอร่อยอะไรอย่างนี้ ฉันนี่อยากจะลองชิมสักครั้ง ความคิดเห็นต่อมานะคะ เธอกำลังทำอาหารอยู่บนถนน แถมมันก็ยังถูกสุขอนามัย มากกว่าร้านอาหารในอินเดียถึงสิบเท่า ความคิดเห็นต่อมานะคะ เอาตรงๆเลยนะ ตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมา นี่คือหนึ่งในคลิปวิดีโอเกี่ยวกับผัดไทยที่ดีที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมา ขอบคุณที่นำมาแชร์ ความคิดเห็นต่อมานะคะ มีแต่คนที่มีศิลปะอยู่ในมือเท่านั้น ที่จะเตรียมของอร่อยแบบนี้ได้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ อาหารไทยคืออาหารจากสวงสวรรค์ ผมอยากไปอยู่ที่นั่นกับเขาบ้าง ความคิดเห็นต่อมานะคะ แค่ดูก็รู้แล้วว่าจะต้องอร่อยแน่ๆ เพราะคุณยายทำด้วยความรัก ความคิดเห็นต่อมานะคะ น่าอร่อยมาก แล้วดูนั่นสิ ใส่ไข่ในจานเดียวมากกว่าที่ฉันกินตลอดทั้งเดือนซะอีก ความคิดเห็นต่อมานะคะ มีห่อไข่ตอนจบ มันดูน่าทึ่งมาก อยากกินเลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันยังไม่เคยกินผัดไทย ฉันก็เลยไม่รู้ว่ารสชาติของมันเป็นยังไง แต่เท่าที่ฉันได้ดู มันน่าอร่อยมาก และตอนนี้ฉันก็ชักจะหิวแล้วสิ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ตอนแรกฉันคิดว่านี่คือที่เกาหลีนะ แต่ไม่ใช่ นี่คือประเทศไทย อยากลองกินสักครั้งแล้วสิ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมเองก็ยังไม่เคยลองกินอาหารไทยมาก่อน แต่ผมอยากลองกินเมนูนี้มากๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันยังไม่เคยเห็นผัดไทยแบบนี้มาก่อนเลยนะ ฉันเดาว่ามันจะต้องอร่อยมากๆ เธออยู่ที่ไหน ฉันอยากไปหาเธอ ฉันจะออกเดินทางไปประเทศไทยในเดือนกันยายนนี้แล้ว ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ มันดูน่าอร่อยมาก และในสักวันหนึ่ง ฉันจะต้องไปกินที่ร้านของคุณยายคนนี้ให้ได้ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด แอดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลที่ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ